ตอนที่ สี่สิบสี่ ศาสนบำบัดที่ดารุนฮิดายะห์ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงานภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งและภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการันเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังคะ ปัญหาหนักอกหนักใจของผู้หญิงที่เป็นแม่เป็นภรรยา ซึ่งเกิดซ้อนทับขึ้นมากับสถานการณ์ความรุนแรงในบ้านเรา นั่นก็คือปัญหายาเสพติดค่ะ ที่กำลังแพร่ระบาดลุกลามรวดเร็วไปแทบทุกครัวเรือน คุณอรัญญาหรือคุณรุกยะพุ่มประดิษฐ์ เธอเป็นผู้หญิงภาคประชาสังคม ที่ไม่เพียงแต่ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดเท่านั้นนะคะ แต่เธอได้ลุกขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนงานที่จะช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ เธอพร้อมสามีคือคุณพิสิทธิ์ ซึ่งเป็นชาวกรุงเทพ ได้ตัดสินใจมาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมเปิดศูนย์บำบัดผู้ป่วยจากการติดยาเสพติด โดยใช้กระบวนการทางศาสนา ชื่อว่าศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด บ้านชีวิตใหม่ ดารุนฮิดายะห์ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลโคสิต อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ในวันนี้ คุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการผู้หญิงภาคประชาสังคมจากสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับผู้หญิงภาคประชาสังคมคนนี้ค่ะ คุณรุกยะ และงานที่คุณรุกยะกำลังขับเคลื่อนอยู่ค่ะ
การแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดในพื้นที่ขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แนวโน้มการแพร่ระบาดสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจากที่ลงไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยเขาใช้คำแบบนี้ว่าถ้าคุณลองเอาก้อนหินขว้างไปที่หลังคาบ้านคุณก็จะเจอว่าบ้านนั้นมีปัญหายาเสพติดเขาบอกว่าไม่ลูกก็หลานจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่คือปัญหาแนวโน้มสูงขึ้นมากค่ะ
แล้วลักษณะของการเสพยาเสพติดเนี่ยเป็นประเภทไหนอะ
ที่เรารู้กันก็คือว่ากระท่อมเนี่ยหาได้ง่ายมากแล้วก็เอามาต้มเป็นสี่คูณร้อยซึ่งเขาก็จะผสมโค้กยาแก้ไอแล้วก็ยากันยุงแล้วก็ใบกระท่อมเนี่ยต้มดื่มยิ่งเคี่ยวจนกระทั่งมันไหม้ที่หม้อเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะขึ้นแรงอะไรแบบนี้ค่ะนี่วัยรุ่นเขานิยมมากแต่ปัญหายาเสพติดอื่นๆที่ระบาดทั่วไปในประเทศไทยเช่นยาบ้าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอยู่มากนะคะแล้วก็เฮโรอีนก็ยังมีอยู่ทั้งๆที่พื้นที่อื่นเฮโรอีนก็ลดน้อยลงไปแล้ว
คุณรุกยะคิดว่าสาเหตุที่ทำให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดสูงในพื้นที่บ้านเราเนี่ยเพราะอะไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสัมผัสกับปัญหาเนี่ยทุกปัญหามันมีความทับซ้อนกันมันมีความเชื่อมโยงกันนะคะแล้วตัวของรุกยะเองเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชุมชนด้วยก็เลยรู้ว่าปัญหามันเชื่อมโยงอย่างเช่นปัญหาการว่างงานปัญหาการศึกษานะคะแม้แต่เรื่องของผู้ปกครองเองเนี่ยนะคะปัญหาในครอบครัวก็มีส่วนที่ทำให้เด็กหันหายาเสพติดนะคะเพื่อนมีส่วนอย่างมากนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาต้องการการยอมรับในกลุ่มเพื่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าในชุมชนเนี่ยเห็นปัญหายาเสพติดแล้วก็ต่างคนต่างปล่อยนะคะแล้วก็หวังว่าเจ้าหน้าที่มาปราบให้หมดสิปัญหายาเสพติดจะได้หมดไปอย่างเงี้ยนะคะมันแก้ไขไม่ได้เพราะเราพิสูจน์มานานแล้วว่าเรายิ่งใช้เจ้าหน้าที่มากเท่าไหร่ปัญหายาเสพติดก็ยิ่งแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นนอกจากภาคประชาชนจะลุกขึ้นมาช่วยกันทำเรื่องอะไรสักเรื่องนึงให้รู้ว่าอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญแล้วค่ะ
ศูนย์ให้การบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดยังไงบ้างคะ
ศูนย์ดารุนฮิดายะห์เนี่ยต่อยอดมาจากศูนย์ดารุนเอซานซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะแต่ว่าศูนย์ดารุนฮิดายะห์ถ้าเป็นคนที่ติดติดหนักๆอย่างเฮโรอีนเนี่ยเราก็ประสานกับโรงพยาบาลพาไปกินยาแล้วก็มาฟื้นฟูที่ศูนย์โดยเราใช้ศาสนบำบัดการใช้ศาสนบำบัดเนี่ยจะช่วยเขาค่อยๆเริ่มทบทวนในอดีตนะคะที่เขาผิดพลาดมานะคะแล้วเราก็พยายามใส่ ในเรื่องหลักการศาสนาอย่างเช่นประวัติศาสตร์นะคะบุคคลที่เป็นตัวอย่างให้กับเขาได้เพราะว่ารุกยะคิดว่าถ้าเด็กเนี่ยไม่เกิดจินตนาการแล้วว่าเขาจะดำเนินชีวิตยังไงเขาจะมีบุคลิกภาพเป็นยังไงเขาจินตนาการไม่ออกอ่ะเขาก็จะใช้ชีวิตเสเพลแต่ถ้าเขาอยากเป็นแบบคนนี้นะเขามีจินตนาการอยากเป็นวีรบุรุษหรืออยากเป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากสังคมเราก็จะเล่าประวัติประวัติศาสตร์ของบุคคลที่สำคัญหรือว่าเราจะให้เขาทดลองเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้ามาช่วงแรกๆนี่เราไม่ได้บังคับนะคะให้เขาพักผ่อนก่อนพอหลังจากนั้นแล้วเราก็จะเริ่มใส่โปรแกรมอย่างเช่นว่าให้รู้เรื่องเกี่ยวกับฟัรดูทั้งหมดที่ต้องทำนะคะในชีวิตประจำวันทั้งฟัรดูอินก็คือศาสนบัญญัติที่เฉพาะตัว ฟัรดูกิฟายะคือศาสนบัญญัติที่สำหรับส่วนรวมนะคะเรื่องบุญคุณของแม่เนี่ยค่ะเราก็จะใส่ไปในความคิดของเขาแล้วก็ให้เขา feedback กลับมาด้วยว่าที่สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยเขาคิดว่าในชีวิตเขาเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรจริงๆที่อยากประสบความสำเร็จเนี่ยให้เขารู้จักมีความฝัน
ศาสนาเนี่ยไปมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความคิดความอ่านเขาและท้ายที่สุดทำให้เขาคิดเลิกยาเสพติดได้อย่างไร
ค่ะศาสนามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเขาก็คือว่าเขารู้ว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรนะคะแล้วเขาก็มีเป้าหมายถ้าเขารู้จักพระเจ้าแล้วก็จะรู้ว่าพระองค์ทรงรู้ว่าเขาทำอะไรเขาคิดอะไรเพราะฉะนั้นศาสนาจะช่วยเป็นแรงผลักอย่างดีที่สุดที่ทำให้เขาเลิกจากวงจรการติดยาค่ะ
จริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพนะคะ แต่ว่ามาอยู่ในพื้นที่หลายสิบปีนะคะ แล้วก็ครอบครัวก็อยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ ทำไมถึงคิดมาทำงานเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด แล้วก็เป็นลักษณะงานอาสาด้วยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือถ้าเราทำที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ เคยทำในสลัม เคยทำกับกับปปสห้าสิบห้าชุมชน ทั้งชุมชนไทยพุทธแล้วก็ชุมชนมุสลิมที่หนองจอกนะคะ ถ้าเป็นชุมชนอื่นที่มีปัญหายาเสพติดเขาก็จะบอกว่าเด็กรามคำแหงติดยานะ แต่ถ้าเป็นเด็กภาคใต้เนี่ยเขาจะบอกว่าเด็กมุสลิมติดยา ซึ่งเรามีความรู้สึกตรงนี้มาก เราในฐานะที่เป็นมุสลิมอ่ะ เราก็ถามตัวเองว่าเราทำอะไรได้บ้าง ถึงต้องอพยพครอบครัวมาอยู่ แล้วก็มาฝังตัวอยู่ค่ะ แล้วก็ช่วยทำอะไรได้ณเวลาไหน เราก็จะคิดว่ายุทธศาสตร์ตอนนี้เป็นยังไง เราก็พยายามตอบสนอง เป็นส่วนหนึ่งที่จะควบคู่ไปกับภาครัฐนะคะ ในฐานะองค์กรพัฒนาเอกชนนะคะ
อะไรเป็นความภาคภูมิใจหลังจากที่ได้ทำงานมาหลายสิบปีเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทุกๆครั้งที่ผู้ปกครองเขาบอกว่าลูกเขา เลิกได้แล้วช่วงนี้ไม่ได้กลับไปเสพยา ลูกเขาทำงานอยู่อินโดนีเซียอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่านี่คือผลผลิตที่ได้จากเรา แล้วก็เราพยายามฟื้นฟูในเรื่องความเข้าใจในหลักการศาสนาที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกๆคนเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือกันในการเป็นพี่น้องกันนะคะ ทุกคนเวลาที่ถ้าลูกใครไม่ติดยาจะไม่รู้ว่ามันหนักอกขนาดไหนนะคะ เพียงแต่เราเห็นแม่มาร้องไห้ว่าจะทำยังไงกับลูกเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราอธิบายให้เด็กเห็นว่าเส้นทางชีวิตเขาเนี่ยเขาอยากเห็นอนาคตเขาเป็นอย่างไร แล้วเขาคิดได้เนี่ยเราถือว่าอัลลอฮ์ให้กับเขานะเราคิดว่าเราช่วยได้เท่าที่ความสามารถเรามีค่ะ
คิดว่าคนในชุมชนสังคมแล้วก็ประชาสังคมในพื้นที่บ้านเราเนี่ยจะมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ยังไงบ้าง
ประเด็นงานสังคมของประชาสังคมเนี่ยมีความหลากหลายใช่ไหมคะ แต่ทุกประเด็นเนี่ยมันตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน ต่อการช่วยในการไม่ให้ปัญหายาเสพติดแพร่ระบาด การที่เราไม่ดูดายนะคะ ประชาสังคมลุกขึ้นมาจับมือกัน และมาร่วมมือกันเพื่อที่จะช่วยทำยังไงให้สังคมเราดีขึ้น ไม่ให้สังคมเราเป็นสังคมที่ไร้การศึกษา เป็นสังคมที่มีคนไม่รู้จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ช่วยกันแต่ละบ้านถ้าไม่ดูดาย คิดว่าประชาสังคมจะมีส่วนอย่างมากที่จะช่วยแก้ปัญหายาเสพติดให้ได้ผลที่สุดค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ยาเสพติดเป็นปัญหาร่วมปัญหาใหญ่เกินกว่าที่เราจะผลักภาระให้ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งที่มีลูกหลานติดยา ให้เขาเผชิญหรือแก้ไขปัญหาตามลำพังได้นะคะ หรือแม้แต่การผลักภาระให้ฝ่ายรัฐแก้ไขแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่ทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ด้วยกันค่ะรายการของเราขอเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัวคุณลูกายะ คนภาคประชาสังคมตัวเล็กๆ ที่กำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่ ให้สามารถก้าวข้ามความยากลำบาก ที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ไปให้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ดิฉันอัศรารัตการัน คุณโซรยาจามจุรี และคุณรุกยะพุ่มประดิษฐ์ต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CIVIC WOMEN ดอท คอม ผู้หญิงภาคประชาสังคม